สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคิดโจทย์ข้อ สอง กันเนาะเริ่มต้นเขาบอกว่าให้ เอ บี เป็นจำนวนจริงนะคะ จงหาความสัมพันธ์ระหว่าง A และ B ที่ทำให้ระยะทางระหว่างอันนี้กับระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงเนาะเท่ากับรูทสิบอ่าพอเป็นระยะทางระหว่าง ระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงนะคะ ระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง เราก็ต้องเข้าสูตร d เท่ากับใช่ไหมคะอ่าเริ่มต้นก่อนนะคะ สมมติครูให้เป็นสมการเป็น ax นะคะ เส้นตรงมีสมการเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็เริ่มจากสูตรของระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงเนาะ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งนะคะ บวก c หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ ซึ่งเขาบอกระยะทางมานะคะว่าเป็นรูทสิบเนาะเราก็แทนค่าที่ d เลยนะคะ เป็นรูทสิบเท่ากับนะคะเราก็จะต้องมาหาเนาะว่าสมการหรือว่าสมการเส้นตรงเนี้ยนะคะ ก็คือเกิดจากตรงนี้เนาะว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะครูก็ขอคิดตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะครูขอย้ายนะอ่ะเป็นฝั่งขวาตรงนี้นะคะอ่ะเป็นฝั่งขวาจากเส้นตรงนะคะที่มีสมการเป็น a คูณด้วย สอง x บวก y บวก สี่ บวก b คูณด้วย x ลบ สอง y ลบ สาม นะคะ เท่ากับศูนย์ครูก็จะนำ a คูณทั้งวงเล็บเนาะแล้วก็นำ b คูณทั้งวงเล็บนะคะ เริ่มต้นกระจายกัน a คูณ สอง x ก็เป็น สอง เอ เอ็กซ์ บวก ay นะคะ บวก สี่ เอ บวก bx ลบ สอง by ลบ สาม b นะคะ เท่ากับศูนย์นะคะอ่าแล้วก็มาสังเกตลำดับถัดไปเราเห็นอะไรไหม มันมี สอง เอ เอ็กซ์ นะคะอ่ากับ by ตรงนี้เนาะอ่าที่เหมือนกันครูก็จะทำให้เป็น x อยู่ข้างนอก หรือว่าดึง x ออกก็เป็น สอง เอ บวก b คูณด้วย x นะคะ แล้วก็บวก สอง เอ บวก b คูณด้วย x ค่ะ แล้วก็บวกด้วยต่อไปจะเป็น a y นะคะ ay อันนี้ก็ดึง y ออกเนาะ ก็จะเป็น a ลบ สอง b คูณ y แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เหลือก็คือค่าคงตัว ก็จะเป็นบวกด้วย สี่ เอ ลบ สาม บี เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะ เราเห็นแล้วว่ามันเป็น x เป็น y แล้วก็เป็นพจน์ค่าคงตัว ก็เข้าสู่แพทเทิร์นของเส้นตรงก็คือ ax นะคะ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือน a เนาะ x แล้วก็บวกอันนี้ก็เป็น b แล้วก็ y นะคะ แล้วก็บวก c เท่ากับศูนย์เนาะ พอเราได้อันนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแทนในสูตรเลย โดยสูตรของเรา เขาบอกจุดมาคือสองลบสามซึ่งสองลบสามก็จะให้เป็น x หนึ่งกับ y หนึ่ง ซึ่งนำ x หนึ่งไปแทนตรงนี้แล้วก็นำ y หนึ่งไปแทนตรงนี้ เริ่มต้นจะเป็นค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ บวก b คูณด้วยสอง บวก a ลบ สอง บี คูณด้วย ลบสาม แล้วก็บวก c ก็คือ สี่ เอ ลบ สาม บี อ่าแล้วก็หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือพจน์ อันนี้ก็คือ a มายกกำลังสอง แล้วก็พจน์ b พจน์นี้มายกกำลังสอง ก็จะได้เป็น สอง เอ บวก b ทั้งหมดกำลังสองบวก a ลบ สอง บี ทั้งหมดกำลังสอง รูทสิบ นะคะ ย้ายข้างจากข้างล่างไปคูณนะคะจากหารก็ย้ายไปคูณก็เป็นรูทสิบคูณด้วยรูท สอง เอ บวก b ทั้งหมดกำลังสอง บวก a ลบ สอง บี ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ขอลบออกก่อนนะคะเนื่องจากพื้นที่จำกัดเนาะ ก็จะได้เป็นอันนี้เท่ากับฝั่งขวา ก็คือค่าสมบูรณ์ของ สี่ เอ สี่ เอ อันนี้คูณเข้านะคะคูณสองเข้า อ่าก็เป็น สี่ เอ บวก สอง บี บวก เขียนเป็นลบเลยนะ ก็เป็นลบ สาม เอ บวก หก บี บวก สี่ เอ ลบ สาม บี ต่อไปก็จะได้เป็น square root สิบ คูณด้วย กระจายกำลังสองทั้งสองตัวเนาะก็จะเป็น สี่ เอ กำลังสองบวก สี่ เอ บี บวก บี กำลังสอง บวกด้วย a กำลังสองลบ สี่ เอ บี บวก สี่ บี กำลังสอง เท่ากับฝั่งขวาฝั่งขวาก็จะเห็นว่ามันมี a กับ a กับ a ก็เป็น สี่ เอ ลบ สาม เอ ก็ได้ a a บวก สี่ เอ ก็ได้ ห้า เอ b ก็เหมือนกันมี สอง บี หก บี สองบวกหกก็เป็น แปด แปดลบสามก็เป็น ห้า บี อันนี้เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อยนะคะ มันเป็นตรงนี้ ต้องขอต่อด้วยตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น square root เอาสิบเข้าไปคูณทั้งสองเดฟหรือว่าเอาสิบแยกออกมาก่อนก็ได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นสี่บวกสี่ก็เป็น ห้า เอ กำลังสอง สี่ เอ บี ลบ สี่ เอ บี ตัดกัน แล้วก็ b กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสองก็เป็นบวก ห้า บี กำลังสอง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า เอ บวก ห้า บี ซึ่งพอมาถึงจุดนี้แล้วเราจะเห็นว่ามันมี root สิบคูณด้วย square root ของอันนี้ ก็จะได้ก็จะได้เป็น root สิบคูณด้วย square root ห้า เอ กำลังสองบวก ห้า บี กำลังสอง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า เอ บวก ห้า บี ซึ่งจากค่าสมบูรณ์ของ a กำลังสองเท่ากับ a อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้ว ค่าสมบูรณ์ของ a กำลังสองเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a นะคะก็จะเห็นว่ามันมี ห้า เอ กำลังสองบวก ห้า บี กับ ห้า เอ บวก ห้า บี ถ้าเราดึง ห้า ออก ก็จะกลายเป็น root สิบคูณด้วย square root ห้าคูณด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า เอ บวก ห้า บี root สิบคูณด้วย square root ห้า แล้วก็ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ห้า ก็ดึงออกมานะคะของ a บวก b อันนี้ก็จะเป็น root ห้าสิบคูณด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ ห้า ค่าสมบูรณ์ของ ห้า ก็คือ ห้า แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของ a บวก b square root a กำลังสอง ab จากนั้นก็เอา root ห้าสิบส่วนห้าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a บวก b หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของ a และ b หรือถ้าเราย้ายข้างก็เป็นค่าสมบูรณ์ของ a บวก b หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ square root ห้าสิบส่วนห้าซึ่ง square root ห้าสิบก็คือห้า root สอง ส่วนห้าซึ่งก็คือ root สอง